ในภาค 2 นี้ต้องเรียกว่าถึงแม้จะไม่ได้ดูภาคแรก มันก็จะมีแบบย้อนให้ดูนิดนึง แล้วก็ทำความเข้าใจ
Ladies and gentlemen, start your engines.
Believe you were expecting me.
สวัสดีครับ ผมแอดไก่นะครับบ่นบ้าภาษาหนังครับผมออกมาจากโรงหนังเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวขอย้ายที่นิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่ข้างนอกเสียงค่อนข้างดัง ก็มาต่อกันเลยนะครับ วันนี้มาดูหนังเรื่อง สามทหารเสือนะ milady สตรีสีเลือด ว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Three musketeers milady นั่นเอง ก็ตามชื่อตอนเลยครับ ชื่อตอนนี้ก็จะไปเน้นหนักในส่วนของ milady milady นี่ก็คือนำแสดงโดยเอวา กรีนนะครับผมในภาคที่แล้วเนี่ยมีโผล่มาบ้างแต่โผล่ไม่เยอะมาก ก็ถือว่าเป็นหนังที่ต่อเนื่องจากภาคที่แล้วภาคที่แล้วนี่ประมาณกลางปีที่แล้วนะครับ ช่วงประมาณ น่าจะเป็นช่วงปลายๆไม่ถึงปลายนะครับประมาณสัก มิถุนากรกฎาประมาณนี้กรกฎาสิงหาผมจำไม่แม่นเท่าไหร่แต่ก็ได้ดูนะครับภาคที่แล้วก็ได้ดูไปแล้ว แล้วก็ตัดแบบจบแบบคือพูดง่ายว่าคือดูแล้วก็ค้างเลยอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยทำให้เนี่ยตามมาดูภาคต่อมา ในภาค 2 นี้ต้องเรียกว่าถึงแม้จะไม่ได้ดูภาคแรก มันก็จะมีแบบย้อนให้ดูนิดนึง แล้วก็ทำความเข้าใจ ก็ถือว่าดูรู้เรื่อง แต่สำหรับใครที่ดูภาคแรกแบบผมนี่โอ้โหดูหนังเยอะมากหลายเรื่องมาเนี่ยมันก็อาจจะลืมๆไปบ้าง ก็เลยรื้อฟื้นมาก็เลยก็ยิ่งดีนะครับยิ่งดี อันนี้ก็คือ มาต่อเนื่องเนื้อหาตอนจบตอนปลายแค่นั้นเอง แต่ว่าเนื้อหาโดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของ Three Musketeers เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการ กษัตริย์แย่งชิงอะไรประมาณนี้แย่งชิงอำนาจในเรื่องของการเมืองในเรื่องของการหักหลังในเรื่องของใคร หักหลังใครความซื่อสัตย์อะไรประมาณนี้แหละเพราะว่าสามทหารเสือก็จะเด่นก็จะดังในเรื่องนี้ถูกไหมครับ แล้วก็ในส่วนของสามทหารเสือเองนะครับผม ต้องขออภัยครับจำชื่อตัวละครไม่ได้คือได้ยินแต่จะรู้จักแต่จะให้เรียกได้พูดบ่อยๆเนี่ยอาจจะยังจำไม่ค่อยได้นะครับผม ก็เนี่ยทั้งสามทหารเสือนั่นเองแต่จริงๆแล้วคือมีดาตาญังเพิ่มเข้ามา แต่ถ้าเกิดคุ้นชื่อจริงๆเราก็น่าจะคุ้นชื่ออยู่3คนนะครับ อาโทสใช่ไหมอาโทสแล้วก็ อาร์ทิมิส ประมาณนี้แหละผมต้องขออภัยจริงๆเป็นคนที่ความจำเนี่ยในเรื่องชื่อคนเนี่ยกว่าจะใช้เวลาจำได้ต้องใช้เวลากันนิดนึงนะแล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่มีตัวละครเยอะมีตัวละครเยอะมากแล้วก็ชื่อคนกับชื่อเมืองพอเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันเลยทำให้สับสนนิดนึงนะสับสนนิดนึง แต่ชื่อที่จำได้เลยกงสตองเนี่ยก็คือเรียกกันทั้งเรื่องนะครับผมก็มาจากภาคที่แล้วที่โดนลักพาตัวไปต่อหน้าต่อตา พอมา ภาคนี้สิ่งที่ยังคงมีอยู่นะครับผมก็คือการพลิกแพลงการหักหลังการ ที่จะต้องตามสืบตามดำเนินเรื่องไปภาคนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ก็ถือว่ายังคง เขาเรียกว่ายังคงสไตล์ได้ดีอันนี้ก็คือถือว่าชื่นชมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ชอบที่ทำให้ไปดูภาคที่แล้วแล้วก็ชอบแล้วก็ตามมาดูภาคนี้ แต่ก็ยังย้ำนะครับใครไม่ดูภาคที่แล้วมาดูภาคนี้ก็ยังสนุกเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องอีกส่วนหนึ่ง เนื้อเรื่องในภาคนี้เนี่ยก็จะเน้นไปเรื่องของความรัก ภาคที่แล้วความรักสนุกสมหวังภาคนี้คือความรักที่ต้องพระเอกจะต้องไปตามหานะครับตามหาตัวกองสตองเนี่ยที่บังเอิญได้ไปร่วงรู้ความลับบางสิ่งบางอย่าง โอ้แล้วก็ตอนจบตอนท้ายเนี่ยก็คือ มีขึ้นส่งขึ้นศาลเนี่ยแล้วก็เอาเรื่องนี้มาแฉเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยโอเคเลยนะครับแต่สิ่งที่โดดเด่นจริงๆในหนังเรื่องนี้เนี่ย มันกลับกลายเป็นเรื่องของฉากของวิวนะผมว่าภาพมันสวยมากเลย สวยกว่าภาคที่แล้วภาคที่แล้วไม่ได้เห็นวิวกว้างๆแบบนี้ภาคนี้จะมีแบบฉากที่เห็นขี่ม้าแล้วก็วิ่งแล้วก็ เอากล้องออกมาไกลๆเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าได้เห็นไปทั้งกองทัพคือโอ้เห็นไปทั้งเมืองเห็นไปทั้ง ยังงงเลยโอ้โหเขาเซตฉากกันยังไงหรือไปถ่ายสถานที่จริงเพราะว่าดูแล้วมันแบบ สมจริงมากเหมือนมากสวยมากแล้วก็ปราสาทหลายๆที่ในเรื่องนี้ก็คืออยู่ริมทะเลก็สวยเข้าไปอีกนะสวยเข้าไปอีก ชอบมากเลยนะครับผมดูแล้วน่าไปเที่ยวเลยนะครับผมไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างของฝรั่งเศสอ่ะนี่ก็คือส่วนหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็ส่วนที่มากไปกว่านั้นเนี่ยก็เอวา กรีนเนี่ย บท เอวา กรีนเนี่ยในหลายๆเรื่องเขาก็จะคล้ายๆกันนิดนึงจะดีหรือจะร้ายเพราะหน้าเขาจะดูเข้มๆเป็นสาวผมดำที่หน้าเข้มๆเนี่ยแล้วก็เป็นกึ่งสายลับจริงๆเอวา กรีนนี่เรารู้จักกันมานานแล้วใช่ไหมครับน่าจะเป็นตั้งแต่เป็นคู่หูสายลับกับเจมส์บอนด์นั่นเองนะก็หลายปีมาแล้วแหละครับแล้วก็มีหนังมาเรื่อยๆแต่เรื่องนี้พูดภาษาฝรั่งเศสแทบทั้งเรื่องเลยนะครับมีภาษาอังกฤษนิดเดียวเองที่พูดนอกนั้นเป็นภาษาฝรั่งเศสวันนี้ได้ดูเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ซับไตเติลไทยนะครับเลยยิ่งทำให้อ่านชื่อยากอีกนิดนึงนะครับผมอ่านไม่ค่อยจะทันนะ แต่ก็ถือว่าก็ดูรู้เรื่องนะครับไม่ได้ยากกันยังคงมีความสับสนนิดๆแค่นั้นเองว่าเอ๊ะตัวละครนี้ตัวละครนั้นเนี่ยเป็นใครหน้ามัวแต่อ่านชื่อไม่เห็นหน้าอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็มีบางอย่างที่ผมเองก็ยังสับสนอันนี้ฝากถามเลยนะครับถ้าใครได้ดูแล้วไขข้อสงสัยตรงนี้จริงๆผมไม่ได้แนวประวัติศาสตร์ผมไม่ได้แนวที่จะรู้ลงดูรายละเอียดนะครับดูเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวเลยแล้วก็ happy แล้วพอใจนะครับแต่มีความสงสัยว่าเอ๊ะตอนที่ไปช่วยน้องสามทหารเสือเนี่ยมีอยู่คนหนึ่ง ชื่อตัวเด่นเลยล่ะผมจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยเดี๋ยวไปขึ้นชื่อให้แล้วกันนะครับดาราคนนี้จริงๆแล้วก็คือผมก็รู้จักเห็นเขาเล่นมาหลายเรื่องแล้วในเรื่องทั้งเรื่องเนี่ยผมรู้จักดาราอยู่2คนก็คือคนที่เป็นสามทหารเสือ อะไรนะ อะไรโทษ จำชื่อไม่ได้จริงๆต้องขออภัยก็คือคนนี้คนหนึ่งนะครับผมเคยดูหนังเข้ามาหลายๆเรื่องแล้วแต่ก็คือไม่ใช่ดาราดังเด่นมากมายแต่ก็เป็นคนแนวเนี่ยเป็นคนยุโรปนะแล้วเอวา กรีนส่วนตัวพระเอกนี่ก็เพิ่งเจอภาคที่แล้วแค่นั้นเอง นี่ก็คือ พูดง่ายว่าเป็นการเดินทางเป็นการที่ไปสืบหาแต่ตัวพระเอกเนี่ยค่อนข้างที่จะ วิ่งตามหานะครับกงสตองหรือว่าตัวนางเอกจากตั้งแต่ภาคที่แล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ผมบอกเมื่อกี้ครับว่ามีน้องชายซึ่งผมจำไม่ได้จริงๆว่าโผล่มาตอนไหนและอยู่โดนจับแล้วก็ไปช่วย บอกตามตรงก็คือตรงนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆว่ามันไปเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรือค่อนเข้าไปตรงไหนนะครับใครรู้เรื่องประวัติศาสตร์หรือว่ารู้เรื่องของอันนี้จริงๆมันไม่ใช่สร้างจากเรื่องจริงนะเป็นวรรณกรรมยุคโบราณแต่เราคงได้ยินมานานนะเพราะ Three Musketeers เนี่ยทำหนังมาหลายเรื่องมากเลยไม่ว่าตั้งแต่ยุคชาลีชีนจำกันได้ไหมผมก็จำได้แต่โปสเตอร์แล้วเนื้อเรื่องจำไม่ค่อยได้แล้ว ยุคที่จำได้ชัดๆหน่อยเพราะว่ามันยังย้อนมันยังไม่นานเท่าชาลีชีนนะก็คือยุคของที่เลียนาร์โดเล่น ใช่ไหมเลียนาร์โดเล่นแต่นั่นมันไม่ได้พูดถึงสามทหารเสือเป๊ะๆนะThe Man in the Iron Mask อันนั้นนะแต่มันมีเนื้อหาของสามทหารเสือเข้าไปอยู่ด้วย เนี่ยก็คืออันนั้นเลยทำให้แบบอ๋อรู้จักสามทหารเสือจริงๆยังมีอีกหลายรุ่นนะแต่ว่า ก็ต้องบอกแหละครับว่าหนังแนวนี้เนาะมันอาจจะเฉพาะคนเฉพาะกลุ่มบางคนอาจจะไม่ได้ชอบ ก็ เนื้อหานะครับเนื้อหาโดยรวมมีการหักมีการพลิกแพลงมีอะไรเงี้ยน่าติดตามไปทั้งเรื่องเลยถือว่าโอเคมาก ก็โดยรวมความรู้สึกเป็นแบบนี้ถ้าจะให้รีวิวนะครับถ้าจะให้พูดถึงตัวหนังเอง หนัง ไม่ได้ดูออกมาแล้วเยี่ยมสุดยอดแต่หนัง ดูออกมาแล้วก็ถือว่าพอใจอยู่ในระดับที่พอใจแล้วก็ฉากแอคชั่นถือว่าการสู้ตัวต่อตัวหรือการสู้ด้วยดาบด้วยอะไรเงี้ยมันก็ดูสมจริงจริงๆนะ เราอาจจะดูแบบ พลังมาเยอะเราอาจจะดูแบบอะไรอลังการอย่างนั้นมาเงี้ยลองกลับมาดูอะไรที่มัน real ๆแบบนี้บ้างก็โอเคแล้วสิ่งที่อึ้งแล้วก็ชอบเลยนะครับฉากแอคชั่นสุดท้ายที่อีวากรีนเนี่ยเล่นเองผมไม่รู้นะใช้ stunt หรือเปล่าหรืออะไรแต่ฉากนั้นมันดูสะใจมันดูสนุกแล้วก็มันดูจริงจังมาก โอ้ดูหล่นลงไปแล้วจุกแทนอะไรเงี้ยตกจากชั้น2เลยไม่ spoil มากนะแต่กำลังจะบอกว่าฉากแอคชั่น โอเคเลยจนต้องมานั่งคิดเอ๊ะตกลงเขาใช้ เป็น CG หรือเปล่าหรือถ่ายกันจริงจังหรือยังไงนะครับฉากสวยมากจังหวะที่แบบภาพออกมาเหมือนจริงหลายสิ่งหลายอย่างเนาะก็อันเนี้ยภาพโดยรวมนะครับจากการที่ได้ดูในวันนี้ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณ ทางเมเจอร์นะครับทางเมเจอร์ที่วันนี้ใช้สถานที่ด้วยแล้วก็เมเจอร์รัชโยธินวันนี้มาดูที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับและก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง M Studio นะครับที่เชิญให้ทางเพจบ่นบ้าเนี่ยครับทำให้ผมเนี่ยได้เข้าแวะมาได้ดูหนังเรื่องนี้ก่อนนะครับแต่ก็เดี๋ยวหนังก็จะเข้าอยู่แล้วนะครับวันที่ 25 มกราคมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองใครนะครับมีโอกาสนะครับลองเช็ครอบเช็คโรงดูนะครับผมเมเจอร์นี่ก็เข้าทุกที่นะครับหนัง ระดับแบบนี้ก็คือดูได้แล้วก็ช่วงอาทิตย์นี้ไม่ได้มีหนังอะไรที่จะเป็นหนังใหญ่ที่มันจะมาชนอะไรมากมายนะครับผมก็ลองไปเลือกดูนะครับลองไปเข้าแอปดูแล้วก็ดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันถือว่าคุ้มค่ากับหนังเรื่องนี้ได้เห็นวิวสวยๆได้เห็นฉากที่อลังการนะครับผมได้เห็น การสู้รบในแบบที่ เราอาจจะ ไม่รู้นะถ้าถามผมกลับชอบนะปกติไม่ได้ชอบหนังสงครามหรืออะไรมากมายแต่กลายเป็นเรื่องนี้ถือว่าดูแล้วเพลินดูแล้วสวยนะอ่ะก็เป็นแบบนี้เท่านั้นเองนะครับผมก็ฝากไว้แบบนี้แล้วกันสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผม Three Musketeers Milady หรือว่าภาษาไทยก็คือสามทหารเสือ มิลาดี้สตรีสีเลือดโอเคนะครับผมอ่ะก็ฝากไว้แบบนี้และสุดท้ายก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยใครที่กดติดตามไว้อยู่แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนใครที่ยังกดเลยนะครับกดเลยกดเลย <laughs> โอเคนะครับมันจะอยู่ด้านมุมถ้ามองเข้าไปในจออยู่ด้านมุมขวาล่างที่เขียนว่าติดตามเนี่ยกดได้เลยครับมันก็จะติดตามเผื่อที่จะมีคลิปหน้าคลิปอื่นๆต่อไปก็จะได้มาเจอมาทักทายและยินดีนะครับฟังทุกคอมเมนต์ใครจะพิมพ์จะโต้ตอบจะอะไรมายินดีฟังแล้วก็ฝากนะครับเมื่อกี้ใครได้ดูแล้วก็มาบอกให้ผมดูชื่อรู้นิดนึงนะครับว่าตกลงน้องชายเนี่ยที่เขามาเนี่ย แล้วก็ตอนช่วยคนเดียวอีกคนคือตายหรือยังไงก็ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันนะลองดูกันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะก็ฝาก ถามนิดนึงแล้วกันเนาะก็ใครที่ดูหนังแนวนี้ชอบแนวนี้เนี่ยนะครับผมมันมีเรื่องอะไรที่มันมาทำนองนี้บ้าง เอามาแบบคล้ายๆแบบนี้เพื่อจะตามไปดูเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าก็ดูแล้วมันฟินดีมันก็โอเคดีนะอ่ะก็ฝากนิดนึงผมไม่ใช่แนวนี้เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าหนังที่ดูได้แล้วก็ดูสนุกนะครับสำหรับวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Bye. I love you.